สวยงามฮะแล้วยังไงต่อจังหวะนี้เคกับยักษ์เขียวมา 9,400 โอ้โห มาครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับเวลาเช่นเคยนั่นเองนะครับผมวันนี้เรามาอยู่สล็อตเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมสาวไทม์นั่นเองนะครับผมไปดูเกมกันดีกว่านะครับผมไปเริ่มจาก
ครับผม
bet 5 บาทไปก่อนอุ้ยอีกตัวเดียวเกือบเข้าฟรีเนี่ย bet นี้ไม่หมานว่ะนี่มาขยับ bet มาครับผมสวยงามสวยฮะเอ้ยยักษ์ม่วงมากับยักษ์ฟ้ามาสวยวายยักษ์เขียวเข้าไปต่อขอเคหน่อยได้ป่ะ ไปปิดโบหน่อยแล้วกันนะครับผมไวซะเหลือเกินนะฮะมองแทบตาไม่ทันนะฮะ มา โอ้โห10เข้ามาสวยงามขอเคโอ้โหเคไม่ลงน้องเคด้วยไม่ลงนะฮะ ยักษ์เขียวเข้ามาสวยงามฮะเคมาไหมโอ้โหเคไม่มานะครับผม ไปกันต่อครับผม10กับยักษ์เขียวเข้ามาสวยงามครับผมยังไงวายมา10กับคิวเข้าไปต่อครับผมยักษ์ม่วงมา สลับที่กันได้ไหมนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเข้าฟรีเอ้าฟรีอ้าวสวยดีครับอย่างเงี้ยเข้าฟรีอย่างนี้ก็สวยดีครับมาดิฮะ ไปครับผม10หมุนกันไปงามๆฮะยังไงเอ้ยวาวไปยังไงต่อมาไหมโอ้โห วาวอีกแม่ โอ้โห ขอสักนิดนึงก็ได้มันคูณปั่นขึ้นหน่อยโอ้โห ฟรีก็ฟรีเกินลูกพี่แม่4ไม้สุดท้ายแล้วโอ้โหน้ำตาแทบเล็ดนะครับผมโอ้โห หมุนมา8หมุนนะฮะได้24 บาทนะครับผมโอ้โหเคเข้ามาสวยงามแล้วโอเคเปลี่ยนเป็นเคเพื่ออะไรอะครับผม มาหน่อย10เข้ามาสวยงามฮะแล้วยังไงต่อจังหวะนี้เคกับยักษ์เขียวมา 9,400 โอ้โห มาดิครับผม แตกหนักเกินครับผมมาดิฮะ แม่ไม้เดียวรู้เรื่องครับผมไม่ต้องคูณหนักนะฮะไม่ต้องจัดเต็มก็ได้นะครับผมโอ้โห สวยเลยครับผมไม้นี้ได้มา 9,600 ครับผมโอ้โห ไปกันต่อครับผมอยู่ที่1ไม้สุดท้ายนะครับยักษ์เขียวเข้ามาฮะสวยงามโอ้โห ไม่ต้องคูณเยอะนะครับผมไม่ต้องไหลนะฮะขอแค่ไม้เดียวก็จัดให้ได้นะครับผม10,000นะฮะไปเต็มเต็มครับผมเข้าฟรีครั้งนี้ฮะ ไปใหม่ต่อไปกันต่อครับผมมา bet 30มันหมาอย่างนี้นี่เอง ยักษ์ม่วงมาสวยงามครับผมแล้วยังไงต่อ ว่าจะมีอีกหน่อยนะครับผม ไปเปิดเทอร์โบหน่อยแล้วกัน10มา แล้วยักษ์ม่วงมาไหมเอ้ยวายมาสวยเลย276ครับผมวายมาจังหวะนี้ยักษ์เขียวเข้าไปต่อแล้วเคมาไหมเคไม่ลงนะฮะไปกันต่อฮะ ยังไงโอ้โห แค่ตัวเดียวเกือบเข้าฟรีอีกแล้วนะโอ้โหเต็มกระดาน 6,600 โอ้โห ช็อตนี้ เอาเรื่องจัดๆนะครับผมแค่ไม้เดียวนะนี่ขนาดยังไม่มีคูณนะถ้าเกิดไหลตอนมีคูณนะโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงอ่ะได้เยอะชัวร์ๆนะครับผมไปปิดโบหน่อยแล้วกันนะครับผม มา มาหน่อยโอ้โห ยังไงต่อ มา6 บาทแล้วยังไงต่อมาอีกไหมโอ้โหนึกว่าจะมาอีกหน่อยนะฮะแม่ มา ไปขยับเบ็ดอีกหน่อยแล้วกันนะครับผมมายังไง วาวไป วายมากับยักษ์โอ้โหโอเคมาอีกครับผม มาดิครับงามๆฮะไปอีก 1,001 นะครับผมโอ้โห ไปกันต่อครับผมมาอีกนิดนึงหน่อยไป โอเคเข้ามาสวยงามฮะแล้วยังไงต่อ10เข้ามาสวยครับผมแล้วยังไงต่อ ยักษ์ชมพูกับยักษ์ฟ้าเข้ามาต่อครับผม ได้เอเข้าไปอีกมันต้องอย่างนี้สวยงามฮะ มาดิครับผมโอ้โห กำไรเน้นๆเนี่ยบอกเลยไปอีกไม้นึงเลยไป10มาแล้วไงต่อ อ่ะพอแล้วดีกว่านะครับผมเอาแล้วครับผมจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ไอ้หลามต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ใครสนใจเล่นเกมนะฮะหลามทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะฮะยังไงก็ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ